โอ้ shit โอเคเจ็บ เขาได้เขาได้
ได้ได้
ไปเจอเลยโอ้
ขอบฟ้าปะ
เจ็บตัวหนึ่งละเขาเจ็บเจ็บละ
ล้มล้มล้ม
หาไม่เจอหรือเธอไม่มี
ฟ้าขอเลยฟ้า
มันสิบวิเองนะเธอมันยังไม่นี่นะ
กลับตา สวยมากเพชร เป็นข้าวมัน
What the
ข้าว
Oh shit, my bad. I'm not bad. ขอปั๊มก่อนนิดนึงนะ เขามีประมาณนี้อะ เดี๋ยวไปเก็บให้ใหม่ สวย
ไป ไปกัน
ไม่แบด
มาบะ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 มา
อุ้ย อีกตี้หนึ่งว่ะระวังด้วยนะ
มาบะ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  มาเล่นครับเด็กๆ
เขามีเขามีเขามีเขาเกิดอะไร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 ครับ
โอเค
โอ้ช
ว้า
ิ
ตอนหนึ่งว่ะ เป็นเวท อีกแล้วเหรอ
โดน toxic ด้วยนะ
อีกแล้วบอก
แชทผมโดนอาคาตัวเอง ระวังนะ
สวยไป สองตีสองตี
ใช่ใช่สองทีมีว่าสันด้วยนะ
ระวังระวังบันไดไประวังบันไดไป
อ่าฉันฉันวางบันไดให้ฉันไอ้นี่ให้
มีคนโดนไอ้นั่นน้องอ่ะ
สวยสวยไม่เป็นไร
มันโดนตัวเองมันโดนตัวเองมันโดนตัวเอง
โอ้จังระวังนะฉันขอต้องต้องโซยมามิยายาก่อนวะ ฮะแต่นะมันอยู่ชั้นสามนี่ใช่ไหม
ใช่ ชั้นสอง โอเคนายเก่งกันมากเลยแต่ละคน
โอ้ my ดีเลย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เห็นละเฮ้ยโอ้ยตรงนี้นี่หว่าเฮ้ย
ชิบหายแล้ว
ร้อยเก้าสิบโลบ้า
บอลบอลบอล
เยี่ยมมาก
โดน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 คันเซิลโดนคันเซิล ขาดดัน
เยี่ยมมาก
โนบ้าก่อแตก
อ๋อนี่ เขาไม่มีระเบิดใช่
ระวัง เฮียหลัง
อีกที่หนึ่งปะวะ
วิ่ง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 อีกตีหนึ่งอีกตีหนึ่ง
แป๊บนึงนะ แต่ว่าตรงตรงตรงฉันรอดอยู่นะถ้าเกิด drop drop มาได้ก็ได้อะ แต่ระวังระวังนิดนึง
หมดเดี๋ยวนั้นตีหมด ชั้นสามนะ สวยปะ ไประวัง เก็บเกาะแน่ สวยปะ อุ้ย
มันมันเหลือ แค่คนกดเกาะ
ฮัลโหล อีพี
<laughs> ก็บอกสองปะทะเก้า
เออสองมาท้าเก้าไม่เล่นแล้วเดี๋ยวเขากินข้าวรอเออเดี๋ยวเขากินข้าวรอ
ต้องกดโมบายให้เหรอ
เนี่ยเล่นเลยเล่นเลยไม่เล่น
เนี่ยเขาชุบ
นะครับเขาอยากนั่งดู
โอเคโอเค สวยมันให้หมดเลย
อ่ะมันดุด
A whole forty-five seconds of free time.
เออหลังยิง เนี่ยเข้าเนี่ยกดยาเนี่ยป้าเห็นไหม บกกี้ข้างหน้าป้าเลยอ่ะ
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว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 
สวย ไปโกกดยา ป้า ป้าจะตายเอานะ
นี่เลยงานสนุก
แตกแตกโดนชาร์เฟอร์จีแตก
เอาอะไรมาตายงง งงเหลือเกิน
ทำไมไม่ยิงงง มีระเบิดไหมไปโกกุ้งมาชุบแล้ว เฮ้ย ไประวังเลือดเปวงมาด้วยวงสามนะวงสามนะ โอ้ เออยิงยิงนี่ไหมหรือไง ยิงเถอะ ยิงเออไปวงสามไปวงสาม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 
ไหลไหลไหลต้องเดินไหลตามมัน
วิ่งวิ่งวิ่ง
ห้ามยิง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 อย่าเพิ่งยิง
นั่นแหละค่ะมัน
เราเข้าวงก่อนเราเข้าวงก่อน
ไปอย่าเพิ่งยิงไปอย่าเพิ่งยิง
ได้ได้นี่ตรงนี้ตรงตรงนี้ได้นี่ใช่ไหมตรงไปกดจักรได้นี่
เออมาเปบอกเปบอกไปซับ damage เปไม่ไม่ยิง
จริงจริงไปกดจะยิงได้นะโอ้
เปไม่ยิงไม่ได้
my god
ป้ามุมนี้ป้าจะโดนยิงมันอ่ะ
แล้วตรงตรงนี้มันเล่นไม่ได้แล้ว
เฮ้ยมันนัวแล้ว
อุ้ย
นัวมันนัว
ไม่ใช่
นั่นไงไปเร็ว
แล้วคนแล้วคนทางขวามือ
ป้าก็ยิงหนีป้ายิงป้ายิงตัวลองโบเนี่ยป้ายิงตัวลองโบเนี่ย มันไม่เห็นมันขึ้นตะขบ สวย ไปค่ะมัน เร็วป้า อีกตัวหนึ่งตัวท้ายตัวท้าย
เอาเลยไปกดจังของฉันได้สิบเก้า
ฆ่าเลยป้า มันไม่มีอันตีแล้วอันตีมันใช้ไปแล้ว
โอ้ มันในนี่นี่หว่าอุ้ยอ้า เอื้อ
ป้า
ไม่อาย
ป้าป้า
มองอะไรไม่เห็นเลยอะ
เออมันต้องเล่นท่าก่อนแล้วนะแต่ว่า
อ้า
Hello, it's me.
แต่แบบไม่ได้หมุนตัวได้ได้แต่ super glide อะ <laughs> ถ้าดูถ้าดูหน้าเบนไปโกดีใช่
ไหนอ่ะ